สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะ ทำนายในเรื่องของเดือนจรนะกระทบกับสี่ฐานเกิดของท่านนะครับ นะนี่เป็นระบบหนึ่งนะครับระบบทำนายแบบนักษัตร นะนักษัตรไม่ใช่นักกษัตริย์นะครับก็คือว่าเดือนนี้เป็นเดือนลิงนะฮะ นะขณะนี้เลยเป็นเดือนลิงนะครับเดือนหน้าก็เป็นเดือนไก่ นะหรือเรียกว่าระกานะครับธาตุฟ้าก็เป็นธาตุน้ำอยู่ นะธาตุน้ำตัวที่สองน้ำพลังหยินเรียกควบกันเรียกว่า กุยอิ่วหรือกุยอิ่วก็ได้เหมือนกัน นะครับ เอ่อเดือนไก่นะฮะจุดเปลี่ยนศาสตร์เดือน นะอยู่ที่วันที่แปด กันยานะครับเรื่อยไป ไปจดเอาวันที่แปด นะครับตุลาคม นะจากนั้นก็เป็นเดือนจอ นะฮะจากวันที่เก้าตุลาคมนั้นเป็นเดือนจอนะครับ ก็อธิบายเป็นหลักวิชาการนิดหนึ่งนะฮะ ในหลักการทำนายด้วยระบบของเดือนนักษัตรจรมาปะทะนะครับหรือส่งเสริมสี่ฐานเกิดของท่านเนี่ยนะครับที่เป็นนักษัตรนะบางคนก็ทราบบางคนไม่ทราบ ปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดแล้วก็ยามเกิดทราบหรือยังครับว่าเป็นฐานนักษัตรอะไรนะการทำนายอย่างนี้ก็ถือว่าแม่นยำเช่นกัน นะครับ เราพูดพูดถึงลักษณะของ เอ่อ ธาตุนะครับธาตุในในเดือนไก่ก่อนเดือนไก่หรือเดือนละกานี่ก็มีธาตุที่ซ่อนอยู่นะครับก็ได้แฝงอยู่ นะเป็นธาตุทองนะ นะครับเป็นธาตุทองพลังหยิน นะฮะส่วนธาตุฟ้านั้น นะครับเรียกว่าเป็นธาตุน้ำ ก็มีผลเหมือนกันนะครับกับการทายดวงแบบประเภทที่ว่าเอามาควบกันเรียกว่าไก่ธาตุน้ำทั้งทั้งที่ไก่เป็นทองนี่แหละแต่เขาเรียกควบกับธาตุฟ้าว่าไก่น้ำ อันนั้นก็เป็นการทำนายอีกแบบหนึ่งนะ เอาธาตุฟ้ามาผสม แต่ผมจะสรุปว่านี่ผมกำลังจะทายเฉพาะตัวนักษัตรนะที่จรเข้ามาเนี่ยในเดือนกันยาเนี่ยที่มากระทบกับสี่ฐานคุณเพียงเท่านั้นนะครับการทำนายเนี่ยวันนี้จะทายให้ทั้งหมดสามระบบด้วยกันนี่ระบบแรก ก่อนอื่นก็มาทำความเข้าใจก่อนว่าในหลักของการทำนายนักษัตรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในโป้หยี่ซี่เถียวท่านเอง นะไก่นั้น ชงกับอะไรทราบไหมครับ ไก่ชงกับกระต่าย นะครับอาการชงก็ประมาณนี้นะครับ ใครก็แล้วแต่ที่เกิดนะฮะปีกระต่าย เดือนกระต่ายก็คือเดือนมีนาคมนั่นเองส่วนวันกระต่ายนั้นต้องให้ อาจารย์เซนหรือ หมอจีนผูกดวงให้นะครับ นะครับ แล้วก็ยามกระต่ายนะยามกระต่ายเรียกว่าเบาซีเนี่ยนะอยู่ที่ใครก็แล้วแต่ที่เกิดตีห้า นะครับ มาถึงสักเจ็ดโมงนั่นแหละสองโมงเอ่อสองชั่วโมงสองสองชั่วโมงเป็นหนึ่งยามนั่นแหละเขาเรียกยามกระต่าย นะครับ ถ้าใครมีสี่ฐานเนี่ยนะครับ เป็นกระต่ายนั้นนะฮะอาการที่เดือนไก่มาชงเนี่ย นะหนึ่งก็คือตบัดสัตว์ นะคืนคำ นะเกิดอาการเศร้าหมอง หดหู่ นะฮะ ในจิตใจเรา คู่ครองทรยศไร้น้ำใจ นะปัญหาเพศตรงข้ามอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ อาจจะพูดยังไงก็ได้อยู่เรื่องราวประมาณนี้แหละนะฮะ ทีนี้ ถ้าใครเกิดปีไก่นั้นนะครับอาการส่วนใหญ่นั้นความทุกข์มาจากเจ้านายครับ เอ้ยไม่ใช่ใครเกิดปีกระต่ายนะฮะ นะเพราะว่า เดือนเดือนที่เป็นหลักนะคือเดือนเดือนไก่นะฮะก็ไปชงกระถานปีของคุณที่เกิดกระต่ายนะครับ เอ่อก็มีปัญหาเรื่องเจ้านายฟังไว้นะครับมีปัญหาเรื่องลูกค้านะลูกค้ารายใหญ่ นะระบบงาน หรือว่าไป ทุกข์กับเรื่องของบิดาหรือคุณพ่อนั่นแหละ นะครับรองลงมาก็เป็นยวดยานพาหนะ นะครับ ส่วนใครเกิดเดือนกระต่ายนะครับหรือเดือนมีนาคม นะแต่ต้องเกิดหลังวันที่สี่มีนาคมนะ จะเข้าเข้าล็อกเขาเลยแหละนะครับถ้าเกิดหนึ่งสองสามเนี่ยก็ยังไม่ใช่เดือนกระต่ายนะครับ อ่ามันเป็นเป็นเกิดก่อนเดือนกระต่ายนั่นแหละนะอ่านะครับ เอ่อเดือน เดือนขานเดือนเสือนะหนึ่งสองสามมีนาคมถ้าเกิดจากล็อกอ่าประมาณจุดเปลี่ยนศาสตร์ตั้งแต่สี่มีนาคมในทุกปีทุกปีเนี่ยแล้วก็เป็นเดือนกระต่ายครับถ้าใครเกิดเดือนกระต่ายนั้น เดือนกันยาซึ่งเป็นเดือนไก่ก็ไปชงเดือนหมายถึงญาติผู้หญิงนะครับอ่าผู้ใหญ่เช่นแม่เราก็ได้นะฮะอ่าแล้วก็สังคมรอบข้างเนี่ยจะทำให้คนผู้นั้นเนี่ยเดือดร้อนมากเลยเอาเรื่องร้อนๆมาให้ทั้งนั้นแหละนะครับวุ่นวายมากนะสังคมรอบข้างก็หมายถึงเพื่อนฝูงก็ได้มิตรสหายต่างๆเนี่ยนะครับนั่นคือหลักของของเดือนนะครับก็ยังหมายถึงหลักทรัพย์ได้อย่างหนึ่งก็ยังหมายถึงเรื่องหน้าที่การงานได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายกระทันหันนะครับเกิดอุปสรรคแบบแก้ไขยากมากเลยนะช่วงช่วงเดือนนั้นๆนะครับก็คือเดือนกันยานั่นแหละ ส่วนใครที่ทราบว่าตัวเองเกิด <coughs> วันกระต่ายนะครับ แต่ถ้าไม่ไม่รู้นะให้อาจารย์เซนผูกให้ก็ได้ นะผูกว่าตัวเองเป็นวันนักษัตรอะไรนะอันนี้ละจะมีปัญหาเรื่องคู่ครองได้ง่ายนะครับบางคนมีบุญมีวาสนาหน่อย นะถ้า ดีถีของท่านนั้นขาดธาตุไม้ซึ่งปีนี้เป็นธาตุไม้พอดิบพอดีก็จะบรรเทาหน่อยนะครับ นะแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนธาตุน้ำนะถ้าใครถูกกับธาตุน้ำดีถีถูกกับธาตุน้ำนั้นก็จะบรรเทาเช่นกัน ส่วนคนถ้าไม่ถูกทั้งไม้ทั้งน้ำเนี่ยนะครับเอ่อก็จะปะทะเรื่องคู่ครองครับเรื่องของการเป็นหนี้ฮะอยู่ๆก็จะกลายเป็นหนี้เป็นสินได้ง่ายๆนะครับ นะแล้วก็มีความเศร้าหมองนะพอสมควรนะครับนี่แหละเป็นการปะทะอ่าดีถีเกิดหรือวันเกิดนะครับส่วนถ้าใคร นะเกิดในยามกระต่ายนะครับยามกระต่ายคือบอกไปแล้วตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงเนี่ยนะ ถ้าเข้า จุดของจุดเปลี่ยนศาสตร์เดือนไปแล้วเนี่ยนะฮะก็คือเข้าสู่เดือนไก่โดยแท้จริงคือวันที่แปด นะกันยายนนั้นก็หมายถึงเรื่องเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบ นะใช้จ่ายสิ้นเปลืองแบบไม่รู้ตัว นะฟุ่มเฟือยนะครับและยังหมายถึงเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนั้นจะไม่ค่อยมีความสุขในตลอดทั้งเดือนไก่เลยนะครับแล้วก็หมายถึงเฮิร์ตเศร้าเสียใจเรื่องรักใครๆก็ได้เหมือนกันรองจากนั้นถ้าใครเกิดยามกระต่ายและโดนชงอย่างนี้ก็หมายถึงทุกข์กับเรื่องบุตรนะฮะเรื่องบริวารเรื่องลูกน้องครับอ่าหยุดเทปอันนี้ไว้ก่อนนะครับ เอ่อส่วนหลักของการแก้ไขนะปรับดวงนั้น ก็ เอาอย่างนี้แล้วกันมันไม่มีหลักตายตัวหรอกนะครับมันต้องรู้ก่อนว่าดิถีของคุณนั้นเป็นดิถีธาตุอะไรนะครับความหมายของดิถีธาตุอะไรก็คือคุณเกิดนะวันเนี่ยนะราศีบนของวันนั้นธาตุอะไร นะเป็นหยินเป็นหยาง นะครับเราแก้ไปตามธาตุที่เราขาดนะหรือธาตุให้คุณอะไรอย่างเงี้ยที่พิมพ์ลงมาในผังดวงนะที่อาจารย์เซนปลูกให้ นะฮะ ไปตามหลักธาตุนั้นๆนะครับ ถ้าใครอยากทราบแล้วรู้แล้วว่าตัวเองขาดธาตุไม้ธาตุไฟธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำเนี่ยเราก็จะเพิ่มเติมให้นะฮะช่วยกันให้ว่าเออแก้ไขอย่างไรในเดือนอย่างนี้ที่เกิดการปะทะเข้ามาอย่างนี้นะครับ อ่าเอาละครับอันนี้คือหลักการแก้นั้นผมเชื่อว่าเป็นแบบเฉพาะตัวเฉพาะตนจะได้ผลมากกว่านะครับมากกว่าแน่นอน หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับ เอ่อเราใช้ฤกษ์ยามดีๆนะครับเป็นสากลนั้นจะตกวันอาทิตย์ที่สิบสี่เดือนกันยานะครับในเวลาช่วงเช้าก่อนเที่ยงเนี่ยนะเป็นฤกษ์ยามที่ดีมากๆนะดีกับทุกผู้ทุกคนเลยแหละนะครับเอามาไหว้พระไหว้เจ้าอธิษฐานจิตนะทำ สิ่งที่เป็นมงคลนะครับในวันมงคลระดับแบบระดับปีระดับเดือนนั้นโอ้โหสุดยอดเลยอันนั้นก็แก้ไขได้นะนะครับแต่มันจะช้าเนิ่นนานไปหรือเปล่าก็ลองดูอีกทีหนึ่ง มีอีกหลักหนึ่งนะครับในการทำนายดวงนะครับก็เป็นหลักของดวงดาว นะจัดไปตามราศีนั้นๆนะครับ เอาละครับผมก็จะทำนาย ในกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์ของดาวโชคลาภก่อนนะครับ กลุ่มที่ได้รับอานิสงส์ของดาวโชคลาภในรอบเดือนไก่เดือนกันยานี้นะครับ ดวงดาวจะเคลื่อนย้ายนะครับตั้งแต่วันที่แปดกันยาไปนะครับรอบนี้นะฮะ ไปจดเอาวันที่แปดตุลาคมนะ ปีนะครับฟังนะครับ ปีนักษัตรนะที่ได้อานิสงส์ของดาวโชคลาภนะอันดับที่หนึ่งคือปีกระต่ายครับ นี่เอาละบางคนจะสับสนแล้วนะว่าเอ้าเมื่อกี้อาจารย์หมดบอกว่าเอ่อเดือนไก่นะครับมันชงกระต่ายไงอันนั้นมันเป็นระบบนักษัตร เราก็เอามาชั่งตวงวัดกับระบบดวงดาวซิ นะครับว่ามันมันคุ้มกันไหมนะครับอ่าผมพูดถึงเรื่องเน้นๆว่าเรื่องของโชคลาภนะครับในราศีตะวันออกนะครับในทิศตะวันออกซึ่งตัวแทนคือกระต่ายนะครับกลับได้อานิสงส์มากมายทีเดียวในตลอดทั้งเดือนกันยามีโชคลาภเยอะครับ นะก็มาจากหน้าที่การงานของท่านนะครับบางคนก็ฟลุกไปเลย นะโดยโดยเฉพาะรอบสองห้าศูนย์หกที่เกิดประมาณสักต้นปี นะกลางปีนั้นก็ออกจากเคราะห์ปีไปแล้วนะครับก็จะได้อานิสงส์เยอะเลยนะได้หน้าที่การงานที่ดีได้ข่าวดีได้เม็ดเงินนะครับเม็ดเงินเผลอๆมีลาภลอยด้วยให้ลองเสี่ยงโชคดู นะครับเป็นไปได้ไหมว่าได้เงินแล้วกลับเข้าเคราะห์อย่างที่ว่านะครับเขาเรียกว่าได้เงินก่อนแล้วก็มีเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาไปชั่งกันดูนะครับอันนี้มันเรื่องของโชคลาภนะฮะ นะอันดับที่สองนะครับนักษัตรที่ได้รับนะครับอานิสงส์ของดาวโชคลาภเลยนะครับได้แก่ปีมะโรงนะครับแล้วก็ปีมะเสงนะปีมังกรแล้วก็ปีงูเล็กนี่แหละ เห็นไหมอันนี้ได้อานิสงส์จาก เรื่องของดาวโชคลาภรองลงมานะครับได้ชื่อเสียงนะครับได้ชื่อเสียงด้วย ชื่อเสียงที่คุณก็ไปอะแดปเอาว่าชื่อเสียงที่คุณทำอยู่นั้นมันเป็นชื่อเสียงอย่างไรนะไม่ใช่เป็นซุปตาทุกคนทุกคนไม่ใช่นะชื่อเสียงก็คือชื่อเสียงนั่นแหละนะครับ ไปตามระดับขั้นของดวงของคุณของสังคมว่าคุณทำอะไรอยู่นะครับเห็นไหมอันนี้ก็สามนักษัตรเข้าไปแล้วมีกระต่ายมีมังกรแล้วก็มีงูเล็กนี่ได้อานิสงส์ครับยินดีด้วยครับ ส่วน ปีที่นะครับมีดาวถ่อหวยสถิตนะครับคำว่าถ่อหวยนะก็หมายถึงเสน่ห์นะฮะหมายถึงความกำหนัดนะสูงมากนะครับนะมีเสน่ห์กับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะเพศตรงข้ามเลยนะครับปกติเดือนก่อนๆนั้นถูกเกลียด <laughs> นะฮะเดือนนี้ก็โอ้โหมีคนมารักใคร่แปลกๆนะบางคนก็ นะ คู่ครองรู้สึกว่า เบื่อเบื่อนายๆนะครับ นะถามว่ารักฉันไหมก็ตอบว่ารักแต่แฝงเร้นด้วยความไม่จริงใจนะฉะนั้นเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่จริงใจแล้วนะครับนะแล้วก็คุณอาจจะรำคาญด้วยซ้ำไปนะครับ ปีนักษัตร วัวครับ แล้วก็ปีนักษัตรเสือ นะปีฉลูและปีขานเนี่ยได้อานิสงส์ดาวทอหวยเต็มๆเลยครับนะตั้งแต่วันที่แปดกันยาเป็นต้นไปครับ นะน่าอิจฉานะฮะสองนักษัตรนี้เตรียมตัวครับ นะใครที่มีคู่หึงหวงอยู่แล้วก็เตรียมตัวฮะ หึงทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับ ส่วน <coughs> นักษัตรที่ ได้รับในส่วนของดาวที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับก็คือปีหนูครับ ปีหนูเนี่ยจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะปีหนูก็ออกจากเคราะห์นะดาวติฉินนินทานะปีหนูนะตลอดทั้งเดือนลิงนะครับ ดวงดาวพระธาตุทองปานไฟนะหมายเลขเจ็ดนั้นสถิตในราศีนี้นะปีชวดปีหนูเนี่ยจะถูกติฉินนินทานะครับเอาเต็มรักและบางคนมีคดีความมีความขัดแย้งโมโหโกธาเป็นพิเศษนะครับ อาจารย์มดปีหนูแต่รู้ทันนะรู้ทันก็เลยแก้เกมตัวเองทำบุญถี่ยิบเห็นไหมเนี่ยตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะฮะแต่ก็หลังจากวันที่แปดกันยาไปจะนับว่ามีมีโชคดีในเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะเป็นไปได้ครับนะอันนี้ ยิ่งใครรับราชการนะฮะแล้วก็เป็นลูกจ้างเป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหารอยู่ก็แน่นอนครับนะอันนี้โดยตรงเลยนะฮะ ส่วน นักษัตรอื่นๆนะครับก็ให้ระวังตัวหน่อยเพราะว่าดวงดาวเนี่ยกำหนดค่อนข้างจะแม่นยำกว่านักษัตรด้วย นะก็ไม่ค่อยดีนักนะครับก็ไม่บอกว่านักษัตรอะไรก็ไม่ได้เอ่ยนะในทั้งหมดประมาณสักหกนักษัตรนี้คุณก็ไปนับเอาแล้วกันว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้างส่วนนักษัตรที่ต้องระวังนะตัวให้มากๆเลยนะครับเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณเรื่องของการ สมองเนี่ยทึบไปเลยคิดอะไรก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เจ็บป่วยได้ง่าย นะครับมามีอุบัติเหตุได้นะครับ นะมีเรื่องวุ่นวายอุปสรรคเข้ามา นับไม่ถ้วนเลยนั่นก็คือปีม้าครับปีม้า นะปีม้านะจำไว้นะนั่นเขาเรียกว่าดาวเบญจเพสดาวโง่อึ้งสถิตในราศีของท่านนะครับ รองลงมาฮะ สลับสับเปลี่ยนกันบ้างครับดาวติฉินนินทาดวงนี้ความขัดแย้งอันนี้เนี่ยนะครับไปสถิตในสองนักษัตรครับเตรียมฟังครับปีแพะนะหนึ่งแล้วนะแล้วก็ปีลิงอ่าโดนซะบ้างนะครับสองนักษัตรนี้นะผมผ่านมาแล้วผมรู้แล้วว่ามันน่าดูจริงๆเลยไอ้ดาวดวงนี้นะครับคุณก็เตรียมตัวเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ได้นะนะถ้ามีรู้ว่าธาตุให้คุณอะไรนะครับเป็นธาตุไม้ไฟดินทองน้ำเนี่ยรีบแก้ซะนะขนขวายแก้ไปทำนั้นนะครับอย่างอาจารย์มดนั้นตลอดทั้งเดือนนี้นะครับยังไม่หมดด้วยนะอาจารย์มดจะเจอดาวดวงนี้นะครับดาวเบอร์เจ็ดเนี่ยนะเนี่ยเรียกว่าดาวผานทรัพย์ก็ได้ นะครับเราเรียกว่าดาวโจรกรรมก็ได้ นะสูญเสียเงินทองก็ได้นะนอกจากติฉินนินทาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับมันแสบจริงๆไอ้ดาวดวงนี้นะฮะผมแก้ด้วยหลักของธาตุไม้น้ำแล้วก็ไฟ นะครับก็คือเดินทางยิบเลยของผมเดินทางนู่นไปถึงนู่นนะพม่าเนี่ยห้าวันไปลาวอีกสี่วันนะแล้วไปที่ไหนตอนไหนอีกเยอะเลยไม่นิ่งเลยครับผมใช้หลักของไม้น้ำคือการเคลื่อนไหวนะครับ ใคร มีธาตุให้คุณอะไรก็บอกมานะแก้ได้จริงๆนะนะครับแล้วก็การทำบุญสุนทานที่ผ่านไปเมื่อวันก่อนก็อยู่ในหลักอันนี้เหมือนกัน นะฟังนะครับ นะนักษัตรที่โดนดาวดวงนี้ นะเข้ามาชั่วคราวนั้นก็คือแพะกับลิงครับ ส่วนนักษัตรอื่นนะฮะที่มีความเจ็บป่วยได้ง่ายก็คือปีหมูกับปีจอปีหมูกับปีจอนั้นนะครับต้องระวังเรื่องสุขภาพครับสุขภาพนั้นน่าจะเป็นการเสียดเนื้อตัวได้เหมือนกันนะเลือดลมไม่เดินนะครับเลือดลมไม่เดินนะโดยเฉพาะแถบขวานะครับแถบขวานี่เป็นไปได้นะนะแข้งขาก็เหมือนกันนะครับจะมีอาการประมาณนั้นเป็นไข้เป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ได้นะครับ นะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวครับ อีโบลาอะไรเนี่ยมันไม่มาหรอกบ้านเรานะครับแต่ว่ามีอีคัมล่าเนี่ยโดนแน่นะฮะชอบขโมย เอ ที เอ็ม ฮะอีคัมล่าเนี่ยนะ ชอบดูลายขโมยดูดูลายบ้างดู ความลับๆต่างๆของคุณก็ดูหน่อยพวกผู้ชายทั้งหลายเนี่ยโลกนี้จะจะร้ายกว่านะครับ อืมนะอีกอันหนึ่งก็คือปีอะไรครับปีประมาณว่าปีไก่นะครับนี่ก็ ก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุฮะ นะครับแล้วก็อุปสรรคต่างๆนานา นะ ก็แทรกแซงเข้ามาเป็นการชั่วคราวนะนี่ครับทำทำเราทำนายแบบเรื่องของระบบดวงดาวก็ลองดูครับแม่นไม่แม่นก็ลองดูนะฮะเอาละครับเอาแค่